สวัสดีค่ะ พามาดู กาแฟที่เราเก็บไม่ทันนะคะ อันนี้ค่ะ เขาก็จะหลุดร่วง อันนี้ก็กำลังหลุด แต่ที่ข้างบนตรงนี้เราเก็บไม่ทันเลย เพราะว่าเขาบานในวันที่ฝนตก ก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวสักพักเขาก็จะร่วง ร่วงเป็นแบบนี้ แบบนี้ค่ะ ต่อไปก็จะเติบโต เป็นเมล็ดกาแฟ ต้องรอไปประมาณ8 เดือนนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นตุ่มๆที่ โอ๊ย งง อันนี้ค่ะ เขาก็จะโตเป็นเมล็ดกาแฟ อันนี้น่าจะดกอยู่เลย ค่อนข้างดกค่ะ <coughs> เอ้ย กระแอมกระไอ เป็นหวัด ถ้าเราเก็บไปตรงนี้ก็จะทำชานะคะ แต่ว่านี่โดนฝนโดนอะไรมาก็ปล่อยให้เขาร่วงหล่น เดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆร่วงอะ ถ้าไปดึงบางทีก็หลุดเป็น ติดมือมา ก็ปล่อยเขาร่วงเอง ธรรมชาติเขาเป็นอย่างนั้น แต่คนเราที่เก็บก็คือเก็บไปทำชา อันนี้จะเห็นดำๆนะคะ แต่สักพักก็จะเป็นเมล็ดที่เป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะเหลือแบบนี้แล้วเขาค่อยๆโต ค่อนข้างใช้เวลานานค่ะ นานนาน แล้วพอเป็นผลสุกเราก็มาเก็บได้ ไม่แน่ใจว่าหล่นหรือยังผลสุกต้นนี้มี อ๋อ ต้นนี้แห้งหมดแล้วค่ะ อันนี้ค่ะ แห้งแห้งเหี่ยว ดำดำ ดำดำ ขึ้นราหมดแล้ว ถ้าไม่อะไรนะ ถ้าไม่เป็นราเสียก็ หล่นลงมาก็ขึ้นเป็นต้นอ่อน มียอดอ่อนแตกอีกแล้วนะเนี่ย ส่วนอันนี้ก็เหมือนกัน เขาก็แห้งเหี่ยว แห้งเหี่ยว แห้งเหี่ยว หมดแล้ว เม็ด อันนี้ค่ะ เตรียมเป็นผลกาแฟ ผลกาแฟให้เราเก็บได้ ดกนะคะ อันนี้ร่วงหมดเรียบร้อย สวยงาม มีน้องหนอนด้วยแต่ไม่กล้าจับ ปล่อยเขา ปกติก็ไม่ค่อยเห็น อันนี้เจ้าอาราบิก้า อาราบิก้าก็ดกค่ะ ร่วงหล่นแต่ยังไม่หมดค่ะ เนี่ยที่เป็นกลีบอยู่ค่ะ แตะก็หลุดละ เดี๋ยวแตะ แตะ แตะก็หลุดหมดค่ะ แต่ถึงเราไม่ทำอะไรเดี๋ยวเขาก็หลุดค่ะ หลุดแล้วก็จะเป็นเมล็ดอย่างเงี้ย คือเมล็ดนี่ถือว่าดกนะคะ ปีนี้ถือว่าดกมาก เยอะเลย เพราะว่าจะออกมาตามจำนวน ก็คือหนึ่งจิ้วจิ้ว อันนี้ก็คือ1เม็ด ช่อหนึ่งก็มีประมาณ10เม็ด หรือกว่า บางช่อก็ไม่ถึงค่ะ บางช่อก็ดกจริงๆเนี่ยค่ะ ทุกข้อ เดี๋ยวต้องมาโยงต้น ปีที่แล้วก็โยงต้นแต่เชือกขาดแล้ว โอเค สวัสดีค่ะ